สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ มื้อนี้นะคะลินจะพามาดู ขนมที่ขึ้นชื่อที่สุดในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ผู้ใดมาแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ซื้อติดมือติดไม้ติดมือหรือว่ากินนะคะ ถือว่ามาไม่ถึงนะ นี่ค่ะซาลาเปานะคะ แถวนี้นะคะเส้นออกมาจากพิบูลนะคะ ซาลาเปาเพียบประมาณ100 กว่าล้านค่ะ100 กว่าล้านนะคะ100 กว่าล้าน <laughs> เอามาเบิ้งค่ะ เรามีอะไรแบบไหนบ้างมาดูฝั่งนี้ลูก อันนี้ ร้านเปาเปานะคะ จะเป็นร้านที่แม่ค้าเป็นคนบ้านนาแกนะลินก็มาอุดหนุนคนบ้านนาแกด้วยกัน
ฮะ แม่มีคนโทรมารับสายไหม
ค่ะเขามาเบิ่งกันนะคะว่า ซาลาเปามีใส่อหย่างแน่เด้อค่ะ นี่แม่ค้าคนสวยนะคะ สาวบ้านนาแกนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นใส่เค็มหมูสับจ้ะ
อันนี้ใส่อหย่างคะ ใส่เค็มหมูสับจ้ะ
อันนี้เค็มหมูสับ อันนี้เค็มหมูหน่อไม้
อันนี้เค็มหมูหน่อไม้
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เค็มหมูแดง
เค็มหมูแดง
จ้ะ อันนี้หวานครีม
หวานครีม
อันนี้หวานงาดำ
หวานงาดำ
เดี๋ยวหาไส้เผือกก่อน
อ๋อมีแล้วก็มีใส่เผือกกันเด้อค่ะ เด้ออีกอันนึง
จ้ะไส้หวานไส้เผือกจ้ะ
อ๋อ
ไส้เผือก
โอ้โห ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆเลย
อันนี้ไส้หวานไส้เผือก
อ๋อ นี่ค่ะ เขาจะมีหมายไว้เด้อค่ะ เด้อ หมายไว้ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
เป็นสัญลักษณ์ไว้
แล้วใส่อย่างขายดีที่สุดที่แบบว่าขึ้นชื่อเลยหมดทุกวันเลยอะ่ะ
เป็นหมูสับค่ะไส้เค็มหมูสับค่ะ
หมูสับ ไข่เค็มหมูสับนะคะ
ไส้เค็มหมูสับค่ะเป็นแบบนี้
อ๋อ ไส้เค็มหมูสับนะคะ
ค่ะ
เขาขายนี่ ขายจังไหนคะ ราคาขายแบบไหน
อันนี้ตอนนี้ขึ้นเป็นลูกละ6 บาทละค่ะ
ลูกละ6 บาท
กล่องหนึ่งจะได้8 ลูก50 บาทจ้ะ
อ๋อ50 บาทได้8 ลูกเด้อค่ะ เด้อ
8 ลูก50 บาท
แล้วเราก็เอา1 กล่องนะคะ เอาจัดมาที่อร่อย แต่
เอาอะไรที่สุดคะ
บ่มักใส่หวาน
เอาเป็นไส้เค็มเหรอคะ
ไส้เค็มอย่างเดียวดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ลินมากับแก้มหอมค่ะ แก้มหอมสวัสดีด้วยค่ะลูก เอ้าทำไมกล้องแม่มัวมัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะค่ะ สวัสดีค่ะแก้มหอม <laughs> ลินมากับแก้มหอมนะคะ แล้วที่นี่ก็มีขนมอะไรนะ มีขนมจีบใช่ไหมลูก มีขนมจีบขายนั่นด้วยค่ะ ลินจะบอกให้ว่า เส้นออกมาจากอำเภอพิบูลนะคะ เข้าอุบลนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เต็มค่ะ ประมาณ20-30 ร้านนะคะ เขาจะขายนะคะ เป็นของฝากอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ แวะซื้อเลยค่ะ แล้วการันตีความอร่อยแล้วก็บ่แพงนะคะ นี่ เดี๋ยวขากลับ อยู่ข้างถนนค่ะ เดี๋ยวขากลับรินสิทายให้เบิ่งนะคะว่า ร้านซาลาเปานี่มันเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ว่าร้านที่เขาบอกว่าดั้งเดิมเก่าแก่เลยคือ เป็นร้านที่อยู่ทางขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำมูลไปอำเภอโขงเจียมไปอำเภอพี่ออกจากพิบูลนะคะ ไปศรีเมืองใหม่ไปโขงเจียมร้านเพิ่นที่อยู่ฝั่งซ้ายมืออันนั้นคือเป็นร้านเก่าแก่ทำมาแบบต้นตำรับอะค่ะ แต่ว่าทุกๆร้านกะรสชาติใกล้เคียงกันค่ะไม่ได้ต่างกันนะคะ อร่อยเหมือนกันหมดนะคะ อ่ะค่ะเดี๋ยวลิ้นพายเบิ้ง ขนมจีบนะคะ
ผู้ใดที่สนใจซาลาเปาและก็ขนมจีบนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ที่ร้านเปาเปา 0873777321 ค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลสั่งได้เด้อค่ะบ่ว่าสิจัดงานเลี้ยงงานอันใดก็ตามเป็นของฝากอะค่ะ โทรสั่งได้นะคะ
อันนี้เฮ็ดเองบ่คะเนี่ย
อันนี้เฮ็ดเองทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อซาลาเปาก็ทำเอง
ทำเองทั้งซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบค่ะ
อ๋อปกติเห็นเพื่อนไปรับด้วยเนาะ
ค่ะ
เห็นปกติบางร้านเขาก็ไปรับ
แม่นจ้ะถ้าบางร้านส่วนมากเพิ่นจะรับมาขาย จะมีร้านเฮ็ดเองประมาณ3-4ร้าน
อ๋อ อ๋อในนี่มีเฮ็ดเอง3-4 ร้าน
แม่น
อันนี้ก็ถึงขายทั้งขายส่งและขายปลีกแถวนี้ก็รับเฮานำบ่
แต่ว่า ใช่ใช่ จ้ะจ้ะ
อ๋อนะคะนี่ สั่งได้เด้อจ้ะโอ้ยน่ากินมากเลย แล้วขนมจีบขายยังไงอ่ะ
มีชุดเล็ก30แล้วก็ชุดใหญ่50จ้ะ
ชุดเล็ก30ได้จากชิ้นคะ
ชุดเล็กได้5ชิ้นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ชุดใหญ่ได้10ชิ้น
ไปหนึ่งชุดนะคะ ที่เอาไปไม่เยอะแต่จะเอาไปชิมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเซ็นทรัล
อ๋อจ้า อันนี้ให้พี่ดินชิมฟรีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
อันนี้ให้พี่ดินชิมฟรี
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โหน่ากินมากถ้ามาจากอุบลแก้มหอมบอกสิลูกคุณครูบอกว่ายังไงนะ
ครู อะไรอะ
คุณครูบอกหนูว่าอะไรนะเคยถามว่า
คุณครูถามในห้องเรียนตอนป.2ว่าอะไรของขนมขึ้นชื่อของแบบของพี่บูนอะคืออะไรครูก็บอกว่าเป็นแป้งๆแล้วก็มีไส้และครูก็ว่าเป็นแป้งๆแล้วเพื่อนก็บอกว่าก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ไปต่างๆนานา
อ่าฮะ มันคือขนมใช่ไหมลูก
ครู
คุณครูก็ใบ้อยู่ว่าขนมใช่ไหม
แต่เพื่อนก็ตอบไปมั่วซั่วแล้วหนูก็ไม่รู้หนูก็เห็นหนูก็นึกได้ว่าตอนผ่านมาอย่างเงี้ยมันมีแต่ร้านซาลาเปาก็เลยตอบไปมั่วๆว่าร้านซาลาเปาแล้วครูก็บอกถูกต้องหนูก็งงเลย
เยี่ยมมากลูกหัดเป็นคนสังเกตนะลูกนะข้างทางสองข้างทางนะคะทางเข้าอำเภอพิบูลนะคะก็มีแต่ซาลาเปาอีหลีค่ะ นะคะเป็นขนมนะคะเอ้า
อันนี้ฝากพี่ดิน
โอ้ยขอบคุณมากๆยังไดลิ้นกระฝากนะคะร้านน้องเปาเปานะคะแล้วก็ทุกร้านได้เบิดเลยค่ะแต่ว่าร้านเปาเปาเป็นน้องที่บ้านนาแกนะคะอาจจะเชียร์เป็นพิเศษนะคะ ขายตั้งแต่จากโมงค่ะจากโมงคะมีมื้อหยุดอยู่บ่คะ
มีมื้อหยุดบ่คะ หยุดค่ะ ส่วนมากจะหยุดเป็นมื้อหวยออกว่า
<laughs> พ่อยัง
ถ้าหวยออกนี่จะเงียบนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
เขาไม่ได้ขายหวยแต่หมายถึงว่า
แม่นค่ะ
ลูกค้าเงียบอ๋อคนที่อยู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ค่อยก็หยุดเฉพาะ
จ้ะ ส่วนมากคนสิลุ้นหวยกันนะ
อ๋อเดือนละ2 ครั้งนะคะลิ้นขอโทษนะคะ เสียงมันดังหน่อยเพราะว่าร้านเพิ่นติดถนนนะคะ ก็ขายทุกวันค่ะ แล้วช่วงที่เทศกาลนี่ขายดีปะ
ขายดีค่ะช่วงเทศกาล ลูกค้าหลาย
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วร้านตรงเนี้ย
ปีที่6แล้วค่ะ
อ๋อปีที่6แล้วเนาะ แต่ว่าซาลาเปานี่เขาขายกันมากี่ปีแล้วอ่ะจริงๆแล้วอำเภอพิบูลเขาอ่ะ
อ๋อ
พี่ได้ยินมาซื้อมาหลายปีแล้วเด้
จะบ่แม่น30 ปีแล้วบ่คะ
ขายมา30 ปีแล้วนะคะ
แม่นค่ะจะมันจะเป็นต้นตำรับเจ้าตำรับจะอยู่คอสะพานหมู่
ต้นตำรับอยู่คอสะพานมูลเด้อค่ะ แต่ว่ามันจอดรถยาก
แม่นอยู่จ้ะ
มาแถวนี้ก็ได้แซ่บเพื่อกันเบิร์ดนะคะ
แถวนี้ก็แซ่บคือกันค่ะหนูก็เฮ็ดเอาเองค่ะ
นี้นะคะลินก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารเด้อจ้าเด้ออร่อยมากอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย มาค่ะเขามากินค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาที่ลินจะไปเซ็นทรัลนะแก้มหอมหนูมาใกล้เกินไปหรือเปล่าลูก
เอาหนูปรับให้มันซูมออกอยู่
อันนี้ โอเค อันนี้ไส้เค็มนะคะ ใส่เค็มหมูไส้หมูสับนะคะโอ้ดูไส้นะคะกัดให้ดูนะ อร่อยมาก กินไปด้วยขับรถไปด้วย ฟินค่ะฟิน ค่ะ แป้งนุ่มมากเลยแก้มหอม
ชิมนะ
แก้มหอมชิมนี้
อืม เออ
อร่อยไหม
อือฮึ
ไหนหนูป้อนอันนี้แม่ดิ ขนมจีบอ่ะ
ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าก็ อืม อร่อย
อร่อยมากเลย ฟิน ก็บอกเขาว่ารสชาติแป้งมันเป็นยังไง กัดแล้วแป้งมันยังไง
นุ่ม นุ่มมาก
แป้งนุ่ม
แล้วก็ใช่ข้างในก็อร่อย แต่ว่าแป้งไม่หนา
สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า